Cactus One Life ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาแยกนะคะสำหรับเจ้าหนามกระดาษนี้นะคะ ทุกคนต้นนี้คือหนามกระดาษนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเปิดเข้ามาใหม่แล้วยังไม่เคยเห็นนะคะ ก็เป็นต้นที่วันได้ทำการชำไว้นะคะล่อรากไว้เนาะตอนนี้ก็มีรากหมดทุกต้นแล้วนะคะ แล้วก็มีหน่อใหม่แล้วนะคะ ทุกคน คือปล่อยไว้นานมากเนาะ ก็จะมาทำการแยกใส่กระถางนะคะ เราจะรองก้นกระถางด้วยขุยมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ตามด้วยดินปลูกกระบองเพชรเลยนะ สูตรดินมันเคยทำคลิปแล้วนะคะ ลองค้นหาดูเนาะ ก็จะใส่ไปประมาณนี้นะคะ เจ้าหนามกระดาษนะคะ ถ้าเลี้ยงดีๆ หนามเขาจะสวยมากๆนะคะทุกคน แต่บ้านวันเลี้ยงออกมาหนามดำทุกต้นเลยนะคะ ไม่รู้เป็นอะไร หลังจากนั้นนะคะ ให้เราจับเจ้าหนามกระดาษนะคะ ที่ได้ทำการล่อรากไว้เนาะ ค่อยๆดึงออกมานะคะ นี่ ถ้าจะให้ดีควรงดการให้น้ำนะคะ สักอาทิตย์หนึ่งให้ดินแห้งนะ แต่ของวันเพิ่งจะรดน้ำไปเมื่อวานนะคะ ก็ได้เหมือนกัน เราต้องทำการบีบแบบนี้นะคะ ให้ดินเขาแตกออกจากกันก่อนเนาะ นี่นะคะ รากของเขา แต่ละต้นรากยาวมากแล้วนะคะ ทุกคน นี่นะ เราจะไม่ตัดรากนะคะ เราจะให้เขากระทบกระเทือนน้อยที่สุดนะคะ เพราะว่ารากอันนี้ก็เพิ่งเกิดใหม่เนาะ ไม่ใช่รากแท้นะคะ ทุกคน นี่ อันนี้เอาไปชำใหม่ได้นะ ดินนี้สามารถนำไปชำต้นอื่นๆได้อีกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ดินที่เราเตรียมไว้เนาะ นี่ เราก็นำเด็กๆนะคะ ลงไปปลูกได้เลยนะคะ วางลงไปแบบนี้ ถ้าดินเขาต่ำเกินไปเราก็ใส่เสริมได้นะคะ แต่เราจะไม่ใส่เต็มเนาะ เพราะว่าเราจะทำการถมรากเขานั่นเองนะคะ ขอโทษนะคะ ชนกล้อง ชนขาตั้งกล้อง นี่นะคะ นี่คือการถมรากนะ เราก็จะใส่ให้เต็มๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลารดน้ำอ่ะ เดี๋ยวดินก็ยุบลงไปอีกนะคะ หลังจากที่เราใส่ดินลงไปแล้วนะ เราจะใส่เป็นหินโรยหน้านะคะ นี่เห็นไหมอันนี้จะลึกไปหน่อย แล้วก็ดึงขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ถมลงไปอีก หินที่ใช้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละสวนเลยนะคะ คือถ้าชอบหินเกล็ดก็ใส่หินเกล็ดเนาะ สีต่างๆ ขนาดต่างๆ แบบต่างๆนะคะ หรือจะใช้เป็นหินภูเขาไฟก็ได้นะคะ ใครอยากใช้เป็นดินญี่ปุ่นนะคะ ดินญี่ปุ่นก็ได้นะคะ พูดติดติดขัดขัด ของวันจะใช้เป็นหินนะคะ หินแบบนี้ หินที่ร่อนจากกองทรายนะคะ เราจะเอามาโรยหน้าเนาะ นี่นะคะ แค่นี้เอง เสร็จแล้วนะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปตั้งไว้ในที่มีแสงลำไรนะคะ ก็คือเอาไว้ในร่มหน่อยนึง แต่ก็มีแสงเนาะ สักสองอาทิตย์นะคะ เราค่อยเอาไปตั้งแดดปกติที่มีสแลนนะคะ พรางช่วย เนาะ ง่ายๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ พามาดูการปลูกนะคะ จากต้นที่ชำไว้นานมากนะคะ สำหรับหนามกระดาษ ค่ะ วันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ